ครับผมเช่นเคยนะครับพบกับ ช่างบาสนะครับก็รีวิวนะครับโซนิกตัวเก่านะครับอันนี้ จัดสภาพปั้นให้ใหม่ทั้งคันนะครับเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับลูกเดิมในไซส์ไม่เกิน100นะครับเป็น ลูก59มิลนะครับ ชุดสีก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับทุกๆ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ท่อเป็น ท่อแท้ผ่าหมกนะครับไม่ดังมากนะครับ ระบบ เบรกเกียร์จูงก็เบิกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสายเบรกนะครับ น็อตอะไรสีฝาเครื่องทำให้ใหม่นะครับสีโครงเก็บให้ใหม่ 2K นะครับเงาๆนะครับ คันสตาร์ทเบิกใหม่นะครับ หม้อน้ำ CBR นะครับอันนี้ ระบบไฟแก้ไขปัญหาให้จบๆนะครับในอนาคตนะครับ ติดครบทุกๆระบบนะครับ ปั๊มบนก็เบิกให้ใหม่นะครับคลัตช์เบิกให้ใหม่นะครับตอนตั้งคลัตช์อะไรน็อตยึด เบิกให้ใหม่หมดนะครับชุดสวิตช์กุญแจก็เบิกให้ใหม่นะครับไฟหน้าเบิกใหม่ ไฟ ตรงไฟเลี้ยวฝาครอบเบิกให้ใหม่นะครับจานน่าจะเป็นจาน LS นะครับโช้คหน้าก็เบิกให้ใหม่ทั้งระบบแล้วก็ เซ็ตน้ำมันให้ใหม่นะครับให้มันหนึบๆนะครับโอเค เบิกใหม่หลายรายการจุกจิกนะครับ ล้อยางก็เบิกให้ใหม่นะครับขึ้นสีใหม่ดุมจะเป็นทำเป็นดุมสีแดงให้เข้ากับล้อแล้วก็เข้ากับเบาะนะครับฟังเสียงเลย อันนี้ไล่คาเวียนโปรนะครับไล่ น้ำมันให้เรียบร้อยน้ำมันอากาศนะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ตั้ง stand สตาร์ทมันจะสตาร์ทยากหน่อย stand มันยุบลงด้วย แรงกดมันเลยไม่ค่อยมี แต่ก็สตาร์ทได้อยู่ครับ เร่งติดมือนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ ขับสนุกครับคันนี้ เครื่องเงียบๆ ประมาณนี้นะครับ ชอบก็จัดเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รอ